สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะสำหรับคนวันอังคารเราจะมาดูเนื้อคู่ของคุณกันค่ะ ลักษณะของเขานะ แต่ก่อนอื่นดูพลังงานความรักของคุณก่อนนะคะ พลังงานความรักของคนที่อาจจะเพิ่งอกหักเสียใจ หรืออกหักมาโดยตลอด ความทรงจำมีแต่ความเจ็บปวดนะคะ สำหรับวิดีโอนี้คนเกิดวันอังคาร เอ่อ คุณ เหมือนว่าอาจจะเพิ่งเลิกลาหย่าร้างนะคะ มาก็ได้เนาะ หรือว่ากำลังเพิ่งรู้สึกสูญเสียบางอย่างนะตอนนี้นะคะ หรือรู้สึกแบบนี้มาโดยตลอด อืม นะคะ รู้สึกมีแต่ความเจ็บปวดนะ พอพูดถึงความรักความสัมพันธ์ นะคะ ก็เนาะ เลยทำให้คนคนนี้นะคะกำลังก้าวเข้าสู่ ความรักที่ ไม่อยากจะคาดหวัง นะคะ รักด้วยความบริสุทธิ์ใจ อะไรแบบนี้ค่ะ หรือในบางคนกำลังมองหาความรักความสัมพันธ์ที่ คือมันต้องเท่าเทียมกันนะคะ อาจจะ ให้อย่างเดียวนะ อาจจะเป็นผู้ให้มาโดยตลอด ถามว่า เราไม่ควรหวังสิ่งใดตอบแทนใช่ไหมคะ ในบางคนก็บอกเออความรักแหมบางทีเราก็ไม่ควรคาดหวังสิ่งใดตอบแทน แต่บางที มันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะใช่ไหมคะ ในบางคนน่าจะเคยผ่านจุดที่ว่า เรามีแต่ให้ให้อย่างเดียว ให้จนแบบว่าหมดเนื้อหมดตัวนะคะ ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง อืม จนเรารู้สึกเหนื่อยล้า บางที อะไรที่มันไม่สมดุลกันนะคะ มันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ มันจะเอียงเกินไปเอียงข้างแล้วนะคะ ถ้าถ้าเกิดว่าเราอะ เป็นฝ่ายให้อยู่อย่างเดียวใช่ไหมคะ ในบางครั้งเนาะบางทีมันก็ต้องมีการให้แล้วก็มีการรับ แบ่งปันนะคะ มันคือการแบ่งปัน นะคะ และในบางคนค่ะ ในบางคนเหมือนว่า มีคนที่กำลังตกหลุมรักใครอยู่ด้วย เหมือนกำลังแอบชอบใครอยู่ นะคะ เอาแหละก็นะถ้าพลังงานประมาณนี้นะคะและทีนี้นะคะเพิ่มเติมค่ะว่า คือคุณจะเห็นคนที่รักตัวเอง หรือกำลังก้าวเข้าสู่สภาวะของคนที่รักตัวเองสุดๆรักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเอง นะคะ คือไม่ว่าจะเป็นยังไงรู้สึกภูมิใจในตัวเองรู้สึก รู้สึกดีกับตัวเองสุดๆแล้วก็เป็นช่วงเวลาของการเยียวยาด้วยนะคะในบางคนกำลังเข้าสู่กระบวนการนี้แหละค่ะนะ คือกำลังเยียวยาตัวเอง อ๋อ หรือเป็นไปได้ค่ะที่พูดว่าตกมีบางคนกำลังตกหลุมรักใครบางคน คุณอาจจะกำลังตกหลุมรักตัวเองอยู่ก็ได้ค่ะ นะคะ ที่จริงอ่ะเป็นพลังงานที่ดีเลยนะ ถ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองมากๆแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่ทาโร่กันดีกว่าลักษณะของเนื้อคู่คนเกิดวันอังคาร อาจจะเกี่ยวข้องกับเมถุนตุลกุม มีนกรกฎพิจิก นะคะ พลังงานที่แบบมีความอุดมสมบูรณ์ นะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นนักลงทุน อาจจะเป็นชอบทำสวนทำเกษตรนะคะ แล้วก็รอพืชผลเป็นคนที่มีความ ใจเย็นแต่ ก็วิตกจริตง่าย นะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีปัญหาชีวิตอยู่เรื่อยนะคะ หรือเป็นคนที่ จิตใจบางครั้งเขาอาจจะชอบวิตกนะคะ วิตกหรือว่า เขาเองก็เพิ่งผ่านเรื่องราวความรู้สึกที่อาจจะ เหมือนกับว่าเพิ่งเสียใจมาเหมือนกันนะคะ เพิ่งเสียใจมีปัญหาในเรื่องของว่าความรักความสัมพันธ์มาเช่นกัน แล้วก็รู้สึกว่า move on หรือไปต่อได้ยาก นะคะ เหมือนเขาก็จะเป็นคนที่เหมือนพอเคยมีอดีตยึดติดแล้วก็จะทำให้เขารู้สึกกังวลนะ วิตกจริตหรือว่า หวาดกลัวกับความรักความสัมพันธ์หรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ ทีนี้เขาเป็นคนขยันนะ ยังไงซะก็คือเรื่องความขยันความมีน้ำใจเนี่ย เป็นอาจจะเป็นสายเปย์นะ สายเปย์มีน้ำใจชอบช่วยเหลือ โดยเฉพาะคนยากไร้นะคะ เป็นคนชอบแบ่งปัน มีความเอ็นดูเด็กๆ น่าจะเป็นคนที่รักครอบครัวด้วยใน ในระดับหนึ่งเลย รักครอบครัวกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว กำลังวางรากฐาน หรือคนคนนี้เขากำลังมีแผน ซื้อบ้านปลูกบ้านสร้างบ้าน หรือกำลังสร้างบ้านอยู่นะคะ หรืออีกแง่หนึ่งก็คือเป็นคนที่ถ้าพูดถึงการงานก็ถือได้ว่ามีความมั่นคงในระดับหนึ่งเลย นะคะ แต่คนคนนี้น่าจะ อยู่ทางไกลเนาะ อยู่ อยู่ไกลจากคุณ นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ อาจจะเคยเจอกันมาแล้วก็ได้แล้ว มันมีโอกาสได้หวนคืนวกกลับมาเจอกันอีก นะคะ คนคนนี้นะ เขาเป็นคนที่น่าจะหลากหลายอารมณ์เลยแหละ นะคะ เป็นคนที่สภาวะอารมณ์มีความอ่อนไหวลึกซึ้ง นะคะ อืม ชอบส่อง คนคนนี้ชอบส่อง ชอบพิจารณา ดูเชิง นะคะ ดูเชิง พินิจพิจารณาเยอะ อืม โอเคแหละ มองว่าน่าจะเป็นคนเก่าอะค่ะ อาจจะเป็นเนื้อคู่ที่เคยเจอกันแล้ว <laughs> เนื้อคู่หรืออาจจะเป็นคนเก่าอะที่เคยจบกันไปแล้วอะค่ะ แล้วมาเริ่มต้นใหม่ อืม เป็นไปได้เลยในบางคนน่ะ หรืออีกแง่หนึ่งอะนะคะ ก็คือ จะเป็นอะไรที่มันต่างไปจากเดิมเลยอะ คุณจะรู้สึกว่าทุกสิ่งมันแบบมันเหมือน มันหน้ามือเป็นหลังมืออะ คุณจะมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ คืออาจจะแบบปรากฏหรือ เอิ่ม สถานการณ์บรรยากาศหรือว่ามีบางอย่างอะที่ทำให้คุณไม่คาดคิดเลยอะค่ะ อืม คุณจะไม่คาดคิดเลยนะคะ ก็เป็นไปได้นะ เพราะมันมีลักษณะของสิ่งที่อาจจะแบบมีความฉับพลันทันด่วนหรือว่ามันดูอารมณ์มันลักษณะแบบหน้ามือเป็นหลังมือยังไงไม่รู้อะนะคะ คนคนนี้นะอีกแง่หนึ่งก็ถ้าถึงยามสังสรรค์เขาก็สังสรรค์นะคะ เต็มที่เหมือนกัน ก็อาจจะมีเพื่อนฝูงหรืออีกแง่หนึ่งคนคนนี้คุณอาจจะเคยมีโอกาสไปสังสรรค์กับเขาแล้วนะ ได้เจอกันแล้ว หรืออยู่ในกลุ่มเพื่อน กลุ่มคนที่เคยได้รู้จักกันนะคะ ก็เป็นไปได้ หรืออีกแง่หนึ่งนะ มาจากการแนะนำของเพื่อนนะคะ ของเพื่อนหรือคนรู้จักใครก็ตามอ่ะ อาจจะเกิดการแนะนำชักจูงมาให้ได้รู้จักกันก็เป็นไปได้ค่ะ อืม นะคะ ประมาณนี้ คนคนนี้ถ้าพูดถึงการเงินมองว่าการเงินเขาโอเคเลยนะคะ ถือว่าก็โอเคแล้วก็นิสัยหนักแน่นมั่นคง แต่ก็จะเป็นคนที่ช่างส่องนะ คือจะเป็นคนช่างสังเกตนะคะ คอยจดจ้องดูเชิง อยู่ตลอดเวลา คือจะรู้ทุกอย่างอะ อยากรู้อะไรต้องรู้ ประมาณนี้นะคะ อืม ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่รับชมค่ะ